ตอนเช้าของอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะมี ข้าวไข่ฮอทดอกแล้วก็น้ำ ขนมปัง อีกแล้ว
สวัสดีครับ ep5 ก็มาถึงแล้ว เราเปิดด้วยอาหารเหมือนเดิมล่ะ ก่อนไปเราก็ใส่สไปซ์เหมือนเดิมกันหัวแตกและแขนหัก
นี่เป็นวัน free day ของกรุ๊ปนี้นะคะ แล้วก็จะเดินไปดู นู่นเขากำลังเตรียมงานแกะสลักน้ำแข็งที่ไบคาลอยู่ ไปดูกันเลย
วันนี้อุณหภูมิ-29 องศานะครับ เราก็มา ถ่ายมิวสิกนะครับ เก้าอี้น้ำแข็งนะครับ หาบินชิดซ้ายไปเลย เราต้องขิงหน่อยครับขิง ความหนาวที่หนาวมาก เอามือออกจากถุงมือเนี่ยประมาณ2 นาทีต้องเรียวเข้าครับเพราะนั้นแงก
วันนี้เราเดินจากที่พักดูลมชมวิวไปเรื่อยๆ ตามขอบทะเลสาบไบคาลนะครับ
นี่คือบริเวณ น่าจะเป็น อ่าวตกปลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับจะมีเรือแล้วก็มีภาษาของรัสเซียโอ้หลายลำเลย นี่จะเป็นรอยแยกของ ผืนน้ำแข็งนะครับ ไม่น่ากลัวเว้ย
เรากำลังจะเดินไปจุดไฮไลท์ของการจัดการแสดงนะคะ
เราก็มาถึงแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรูป แมวน้ำหรือสิงโตทะเลนะครับ นี่ครับเขาจะมีการแกะสลักกันอยู่เลย ดูนะครับ อันนี้แกะสลักอะไรก็ไม่รู้ นี่หน้าคน
ดูแล้วคนที่แกะสลักน่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษา เพราะผมเห็นว่ามีคุณครูมาชี้แนะในการแกะสลักด้วยนะครับ วันนี้หนาวมากเลยนะ-29 เดี๋ยวดูคุณยายนะครับ ว่ามีหิมะมาเกาะขนตาด้วยล่ะ
หนาวจังเลยค่ะไม่ไหวแล้วขอหนาว
ทำไมรีบกลับแล้วครับ
หนาว
กลับอยู่ไม่ไหว
<laughs> ดูขนตาก่อนดูขนตา
นี่เป็นแหนบ
อ๋อที่เป็นเหน็บแล้วครับ เดี๋ยวขอแสงแดดหน่อย โอ้โห
พี่เก่งมากเลยเข้าไปมุด
อยู่ได้ยังไงอ่ะ
เลยกลับก่อนนะหนาวค่ะ
หนาวไหมคะ ครับ นี่ครับมีครูสอนด้วยนะครับ สอนแกะสลักน้ำแข็ง
ก่อนจะแกะสลักเขาต้องเอาปากกามาวาด layout เป็นรูปหน้ารูปสัตว์ต่างๆด้วยล่ะ ตามเนี้ยนะ ใช้ค้อนใช้สิ่วใช้สว่านเจาะเป็นรูเจาะเป็นนู่นเจาะเป็นนี่ แต่ผลงานเสร็จออกมา Amazing มากเลยล่ะ
ดูรอยนะครับรอยแยกของพื้นนะครับทำให้น้ำแข็งแตก นี่ครับ เลยทำให้ประติมากรรมเสียหายไปนิดนึงครับ นี่ก้อนที่แตกนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่จุดที่ ร้าวแตก
เฮ้ย คุณแม่มาได้ไงวะ นึกว่าเดินไปไหนแล้ว หลังจากเราดูประติมากรรมน้ำแข็งเรียบร้อย เราก็ไปทานข้าว และต่อด้วยตกปลาน้ำแข็งนะ
นี่เป็นวัน free day ของเรานะคะ เราซื้อ option เสริมคือจะไปตกปลาน้ำแข็งกัน
มันจะเป็นยังไงเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่เจมว่าไงครับ
ครับ ปลาลู
หาพี่แอนนะพี่แอน นี่ครับ พร้อมนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับตกปลาน้ำแข็งเป็นยังไงนะเห็นเจาะเป็นรูๆ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เรานั่งรถ UAZ มากลางทะเลสาบไบคาล เขาจะมีเต็นท์ให้เรานั่งตกปลาอยู่ในนั้น ข้างในจะมีเครื่องทำความร้อน มีอาหาร มีน้ำให้เราทานด้วยล่ะ จากนั้น Fisherman เขาก็มาสาธิตบอกวิธีการใช้เหยื่อ การใช้เบ็ดตกปลาและอุปกรณ์ที่อยู่ในโดมแห่งนี้ด้วยล่ะ ว่าต้องใช้ยังไงให้ปลอดภัยและไม่เป็นอันตราย และแล้วปลาตัวแรกก็ขึ้นมาแล้ว พี่เจมส์เขาตบได้คนแรก ป๋าตบได้ตัวที่สองล่ะ ธรรมเนียมของ Fisherman ไบคาล ถ้าใครตบปลาได้ เขาจะเอาปลา มาตบหน้า3ครั้ง เพื่อฉลองเป็นความสำเร็จของวันนี้ แรกๆทำไมตบเราแรงแรงส่วนพี่เจมส์ตบเบาเบา
นี่คือเต็นท์ตกปลานะครับ เรามากัน เฉลี่ยประมาณคนละ 12,000 รูเปียส ประมาณก็ 4,200 บาทนะครับ ในเต็นท์หนึ่งก็จะมีบ่อตกอยู่3รูนะครับ ไม่เคยตกเหมือนกันครับ แต่บรรยากาศดีมาก
ความลึกของหลุมที่เราหย่อนเบ็ดไปอยู่ที่ประมาณ100
ได้เรียบร้อยแล้ว
เมตร ใช้เวลาหย่อนลงไป2นาที ม้วนคืนอีกประมาณ10 นาทีเลยล่ะ
คุ้มค่ามากครับ คุ้มค่า บ่อตกปลาหลักพัน วิวหลักพันล้านครับ ขอเข้ากระโจมก่อนครับ มือจะแข็ง
ขนาดสาวรัสเซียยังอยากคุยกับคุณป๋าเลย
เสียหลักพันครับ
ดูเอาละกันเสน่ห์แรงแรง
พันร้อยล้าน ฮัลโหล
Fishing in the lake.
เดินชมบรรยากาศ รอบๆโดม รอบๆเต็นท์ของเราดูนะครับ บรรยากาศสวยงาม เป็นธรรมชาติมาก
อันนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตการ เข้าห้องน้ำนะครับ มันเป็นยังไงบ้าง ห้องน้ำแบบกระโจมนะครับ
ใช้เสร็จ เก็บให้เหมือนอย่างนี้นะ
ดึงนี่ไปเพื่ออะไรอ่ะ
ก็เปิดนี่แล้วพอใช้เสร็จก็ดันขึ้นมาสิ แค่นั้นแหละ
ปลาที่เราจับได้เขาก็เอาไปย่างให้เรามากินกันนะ
ปลาโอมูล ที่ซื้อตลาดครับตัวละ80ที่นี่ตัวละ 4,200 ครับ
นี่ไป
ปลาอูมูลเนี่ยนะครับ ถูกอบด้วยไม้โอ๊คของเราที่นี่ครับของทะเลสาบไบคาลนะครับ ทะเลสาบแห่งนี้นะครับ ก็จะส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไปที่ต้นไม้ มันก็จะดูดน้ำขึ้นไป ออกมาเป็นถ่านนะครับ
อาจารย์เฉลิมชัยมาเอง
ไปไม่ถูกเลยครับ ขออนุญาต
โอเค
อ๋อ
ปลา frozen ที่เขาเอามาให้เรากินวางไม่ในลิ้นมันละลายไปเลยล่ะ ขอบอกเลย
เรากำลังจะนั่งเรือ เนี่ยนั่งเรือสะเทินน้ำสะเทินบกไปดูพระอาทิตย์ตก
Overcarb overcarb
โอ้ครับครับ
เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับว่าพระอาทิตย์ตกจะสวยไหม อันนี้ตอนนี้ก็มันก็ตกอยู่แล้วนะครับ แต่มันจะต้องเย็นกว่านี้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ
ไปอีกคนหนึ่งกับอีกคนหนึ่ง ธรรมชาติรังสรรค์ความงดงามให้เราชื่นชมตอนพระอาทิตย์ตกดิน ขอปิด EP5 ตอนนี้ละกันด้วยพระอาทิตย์ตกดินภาพสวยๆหลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว บ๊ายบาย